สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับแฟนช่องพ่อใจดีสู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับวันนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์พี่น้อง นะครับเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์เด้อ มื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปติดตามแนวทางของ ปู่ทอง พี่น้อง ของปู่ทองเด้อ ปู่ทองสุดยอดพี่น้อง บอกได้เลย นะครับ สุดยอดพี่น้องงวดที่สองตามมาติดติดสิบกว่างวดเคยติดกันมาแล้วเด้อสำหรับปู่ทองนะครับงวดนี้กะสร้างความ พอใจ ให้กับพี่กับน้องได้งวดวันที่หกพี่น้องสามเจ็ดตรงๆสำหรับแนวทางปู่ทองเนาะเกือบแตกสามตัวพี่น้อง ของปู่ทองเกือบแตกสามตัวเด้อ เอาพี่น้องไปใส่วันที่กันนะครับเดี๋ยวก็ไปเบิ่งย้อนหลังของปู่ทองเนาะ วันที่ ผู้ใดเป็น เอฟ ซี ปู่ทองก็สิได้เฮอยู่ดอกพี่น้องเนาะ วันที่ วันที่แปดนะครับคือมืออื่นเด้อแนวทางลาวพัฒนาออก นะครับสค พี่น้อง สองห้า หกแปดนะครับ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ปู่ทอง งวดที่สามสิบไปต่อได้หรือบ่ได้พี่น้องนะครับ งวดหนึ่งงวดสองเข้ามาติดๆเลยพี่น้องสำหรับปู่ทองเนาะ เข้ามาติดๆเลยพี่น้อง นะครับสำหรับปู่ทองสุดยอดอีหลีพี่น้อง นะครับบ่เฮ็ดให้ เอฟ ซี ทั้งช่องพ่อใจดีผิดหวังนะครับ วิ่ง บนล่าง วิ่ง บน ล่าง นะครับ ปู่ทองวิ่งบนล่างตัวใดพี่น้องไปเบิ่งกัน ไปชมกันไปพิจารณากัน นะครับ ปู่ทองวิ่งบนล่าง สองเม็ดเดียวโทนโทน สองโทนพี่น้องสองโทนสองตัวเดียว เอาเป็นยังไงพี่น้องบาทนี้ ปูให้มาแล้วเด้อผู้ใดเป็น เอฟ ซี ปูทองอ่ะมาเบิ่งย้อนหลังของปูทองกันแล้วกัน ย้อนหลังงวดวันที่หกพี่น้อง นี่คือย้อนหลังของวันที่หกงวดที่ผ่านมาเมื่อวานนี่เนาะ วันที่หกสิงหาสองห้าหกแปดลาวพัฒนาปู่ทอง วิ่งบนล่างห้า หลุดพี่น้อง นะครับเนาะหาไปอยู่หุ่น ทางอ่าลาวผลออกหนึ่งหาพี่น้อง อ่าบ่เป็นหยัง แต่เพิ่นก็ยังมีชุดกันตรงๆให้อยู่พี่น้องชุดสามตัวสามห้าเจ็ดพี่น้อง ชุดสองตัวห้าเจ็ด ชุดกันสามห้าสามเจ็ดพี่น้องออกสามเจ็ดตรงๆเป็นจังไดพี่น้องชัดเจนบ่ของปูทองเฮานะครับสุดยอด กับแนวทางคำนวณ สุดยอดกับสูตรของปูทองพี่น้อง มื้อนี้มั่นใจงวดนี้มั่นใจเอามาฝากพี่ต้นน้องคือเก่าพี่น้องเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ บ่เข่าหลายกะเข่าหน่อย พี่น้องนะครับ จังได้กะเข่านะครับเฮ็ดจังได้กะเข่าเอาพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งปูทองจับคู่ให้โตใด ไปเบิ่งกันพี่น้อง ปูทองจับคู่เนาะเดี๋ยว เดี๋ยวพอจะดีไปใส่นี่ก่อน ชุดสามตัว ชุดสามตัวนี่จะเป็นชุดเดียวแต่ตัดเล่นเอาพี่น้องนะครับเนาะ มันได้ได้เป็นสามคู่เนาะ ชุดสามตัว ชุดสองตัว งวดที่สามติดบ่พี่น้องสองงวดติดไปแล้วเด้อ ของปู่ทองทำสถิตินำหน้าไปก่อนแล้ว ชุดกัน นำหน้าไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยสองงวดติดแล้ว นะครับ เข่าคือเข่าหลุดคือหลุดเด้พอจะดีเว้าตรงๆเลยครับเข้าคือเข้าหลุดคือหลุดไม่ได้แกล้งพูด ไม่ได้สรรหาคำพูดมาพูดนะครับ เข้าคือเข้าหลุดคือหลุดเด้อ ชุดสามตัวของ ปู่ทองพี่น้อง นะครับ แปด แปดเนาะแปดอ่ะ แปด สอง หนึ่ง นี่พี่น้องนี่คือแนวทางของปู่ทองเด้องวดที่สามจะเข้าหรือหลุด พรุ่งนี้สองทุ่มครึ่งรู้ผลกันแน่นอนพี่น้องนะครับเนาะเอาพ่อใจดีตัดให้พี่น้องตัดให้เด้อ ยันพี่น้องบ่ตัดนะครับบ่ตัดเล่น นะครับ สองหนึ่ง ตัวกันพี่น้องตัวกัน นะครับเบิ่งตัวกัน นะครับ แปด หนึ่ง แปด สอง นี่คือแนวทางอันสวยสดงดงามนี่คือแนวทางอันมั่นใจของปู่ทองงวดที่สามผ่านบ่ผ่านพี่น้อง งวดที่สามผ่านบ่ผ่านขึ้นอยู่กับปู่ทองเด้อวันที่แปดสิงหาพี่น้อง ลาวพัฒนาปู่ทองวิ่งบนล่างสองเม็ดเดียวพี่น้อง จับคู่ชุดสามตัวพี่น้องแปดสองหนึ่งเด้อ ชุดสองตัวสองหนึ่ง ชุดกันแปดหนึ่งแปดสองพี่น้องพี่น้องครับเข่าหรือหลุดนะครับเป็นงวดที่สามปู่ทองเข่ามาแล้วเด้อสองงวดพี่น้องงวดนี้เป็นงวดที่สามให้พี่น้องแคปหน้าจอไว้ แต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อให้กำลังใจเพื่อน อ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ